สวัสดีครับผม อยู่กันที่ระยองนะฮะมาบตาพุดนะฮะ มาตกปลากัน เดี๋ยวมาตกปลากัน วันที่ลมแรงอยู่นะฮะ ตอนนี้ข้างในยังไม่เท่าไหร่นะข้างนอกไม่รู้นะ มากันสองคนนะครับนี่ ตาพุดนะมาดูหมายกันครับ พอมีคลื่นอยู่แต่ข้างนอกอ่ะ ยังไม่แน่ใจนะว่าจะแรงขนาดไหนนะตอนนี้ก็ขับเรือเข้าหมายกันไปก่อนนะ คลื่นลมก็ถือว่ามีเลยนะ แต่อากาศนี่ ไม่ร้อนครับเพราะว่าเป็นฤดูหนาวนะฮะ นี่ ไปครับ ลุย <laughs> ปลาสามปลาโลนึงช้อนปลา3 โลอ่ะ มันกินอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันกินอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันกินอยู่ตรงเนี้ย
แต่ฝูงไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
วนไง
ไม่ค่อยนี่แล้ว
วน
นี่มันอยู่เงี้ยเยอะอยู่เงี้ยเยอะเนี่ย
เหรอ
ตรงเนี้ยเยอะ
นี่เราต้องไปจอดตรงนู้นนะไม่ได้มันไม่เรียกมันแรงนะ
แรง น้ำไหลเร็ว
<laughs> หวดแม่งเลย หวดแม่งเลย ไปเลยพวก แต่นะเล่นแนวนั้นผมเล่นแนวนี้ <laughs> อยากโดนไอ้ตัวที่ไอ้เปียที่มันวิ่งขึ้นเห็นอยากเห็นแล้วที่มันวิ่งขึ้นมากัดละ
นี่มันตีหน่อย
มันยังไม่โดนนะแสดงว่ายังไม่โดนนะ ใช่ป่ะ
ยัง
แม่งโคตรลุ้นเลยฮะตอนกอขึ้นมา <laughs> ตอนกอขึ้นมาแม่งโคตรลุ้น <laughs> มันต้องกอยาวเลยไม่ใช่เหรอนะ
ขอยาวก็แบบไม่ตั้งใจจะเก็บอะไม่ได้ตั้งใจกออะ
เออ
ตั้งใจเก็บอะงั้นนะ
เฮ้ยรถมันวิ่งขึ้นมาข้างบนได้เลยเหรอ
เดินไปคงไม่ไหวแล้วมั้ง
เอ้ยผมนึกว่าจะมีแบบรถรางอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกเหยื่อที่มันกินใหญ่นะ ที่มันคายออกมา
อ่า
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่ว่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เดือ
ต้องใช้ฝีมือแล้วล่ะผมว่า
สวย
มึงจะเคยตัวกันไปแล้วพวกมึงก็ว่า มึงจะกอกันอย่างเดียวเลยนะกูเห็นเนี่ย
มันจะสบายไปแล้ว
จะทำลายเกินไปแล้ว ยัง เฮ้ยกัด นะอยู่ข้างหลังกัด อยู่ข้างหลังตรงข้อต่ออันที่สองเนี่ยที่ผมบอกอะ ไม่โดนไม่โดน กัดไม่โดน เอาดินี
นี่่
ไม่โดนหรอ อยู่หลังอยู่หลังอยู่ข้อต่อที่สองเนี่ย
ใต้สะพานเนี่ย
เออโยนเข้าไปใต้ท่อเลย เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ได้ตัวเดียวมั้ง
โอ้ยมันไม่โดนเดียวหรอกมันกัดซ้ำอยู่ต้องแย่งกันกินอยู่นะ
กัดซ้ำ
อย่างวันนั้นที่ผมกระช่างอ่ะไอ้นั่นแหละผมเลิกไปกันอย่างเงี้ยผมไม่งั้นเลยโคตรเข่าอ่ะ ไอ้ไตหนึ่งนี่แหละ
ไหน
มันยังไม่เห็นว่าเราตกกันตรงนี้
มันมาไหม
หูแพรวะ หูแพรหรือเปีย เอาเปียวะ ไหน พันอริสข้างเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ส่งให้พันอริสดูนี่พันอริสข้างเลยเนี่ย
ไหวไหม
อ่ะลองไม้หนึ่งก่อนดิ ลองไม้หนึ่งก่อน
จริงเนี่ย
พันกันจะได้แกะหนักๆเลย <laughs> ถ้ามันกินสองคันนี่วุ่นเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งดึงแต่มันตกใจเสียงเครื่องนะ ตีกลับไปดิตีกลับไปข้างหลังไง ตีกลับข้างหลัง ผมว่ามันเริ่มกัดแล้วล่ะเพราะว่ามันกินเคาะแล้วอะ <laughs> น่าทำอะไรอะ น่าทำอะไร
ดูเคาะแล้ว
กูไม่เคาะมึงละ <laughs> กูกอมึงละ อะไรกัดเหรอ
เป็นไหนหมดเลยนะเชื้อก็มีนะ
กอกันทั้งวันแล้วกูดูทรงแล้ววันเนี้ย กูดูทรงแล้ววันนี้กอกันทั้งวันเนี่ย ไม่ทำหากันละเคาะกอกัน
ขอกอปล่อย
เคาะมาหมดอะ ไอ้เบาเว้ยเบาลงเว้ย เชี่ย เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วนะ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วครับนะ
แล้วก่อนแล้ว
ขันแล้ว
ใจเย็น
ตีข้างนอกนะตีข้างนอก นะ นะโยนไปข้างนอกนัดได้เห็นผมตีอยู่มั้ง
นะ
นัดน่าจะเห็นผมตีอยู่
ตรงไหนตรงไหนนะ
โยนข้างนอก ไปเลยครับนะ ไปเลย ปลาอะไรครับนะ โฉมน้อยกว่านี้ ปลาอะไรครับนะ ปล่อยเหยี่ยวมันก็ชากเลย ปลาอะไรครับนะ หมดแอคครับนะ
ไม่โฉบวะเนี่ย
น่าจะโฉม ไซส์เดียวกันนะผมอะ
น่าอยากกันไหนวะ ข้าวไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรไม่ใช่วะใช่วะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เฟี้ยววะ
เป็นยุงหน้า
นี่อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยนะตัวอะไรครับนะ
หน้า
เฮ้ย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  เปียครับ
เปียวะ
เฮ้ยเปียครับเปียลูกไง ฮะเอา เดี๋ยวผมเองก็ได้ เฮีย มาแล้วครับน้อง เปียวอ่ะ เปียวอ่ะยึดแค่
อ่ะสวิงก็โคตรเบาเลย
Thank you เปลี่ยนใหม่เถอะ เฮ้ยเอาดีหนักดีอย่างเงี้ย ทรมานดี ช้อนปลาครึ่งโลนึกก็3 โล ยอดแล้วครับนะ จิกแสบนะครับโอ้โหเกี่ยวเบ้าตาวิ่งมาโฉบนะแสดงว่าฝูง
จริงป่ะ
แสดงว่าฝูง ไม่ฝูงก็มีอีกตัวอ่ะ เกี่ยวเบ้าตาครับตาถลนเลยนะ
นี่ก็
โอ้ย จิกแสบนะครับ กัดนิ้วผมนะครับ ล้วงได้นะปลามันฟันไม่ได้คมมากครับ เกี่ยวเบ้าตานะครับจิกแสบม้าลายนะครับ13 กรัมนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับนะ โอ้ยเข้าเบ้าเลยนะวิ่งมาโฉบ นี่ถ้าขืนหน่อยเบ้าหลุดเลยเนี่ยนะ
จะหลุดแล้วอ่ะ
จะหลุดอยู่แล้วเนี่ยตามันจะหลุดออกมาแล้ว นี่นะครับนะยอดเลยครับไปครับ อ้าวหายไหนวะ
หาย
กดกล้องปุ๊บหายปั๊บเลย โอ้โหนะเชื้ออะไรอ่ะไอริด ไอริดเป็นล้าน
อะไรเนี่ย นี่มันเชื้ออะไรเนี่ย
โอ้ เชื้อพื้นนี้
เชื้อโหเต็มเลย
ได้นะ จิกข้างปานเหยื่อจิกแสบ13 กรัมน้ำ
น้ำ 12
12 เมตร จิกปลากองฮะ โอ้โหกัดไม่โดนนะโอ้ย เริ่มร้อนนะครับ เราน่าจะเลยแล้วนะฮะ
เลย
ผมจะเอากองนั้นอ่ะ
197050มันเป็นไอ้นี่ตำแหน่ง
กูเอาอีกแล้ว
ไม่เหมือนที่ฝนเลยว่ะนะ
ไม่ใช่
ที่ผมอะ
ไม่ใช่ ปลาห่าแล้วเนี่ย
ผมเหมือนที่ฝนเลย
ไอ้สาก ไอ้สากใหญ่
นี่ผมอะไรวะเนี่ย เป็นเกลียวอ่ะ ขาดเหรอ
สั่งไง
ขาดป่ะ อุ้ย
เรียบร้อย
เชือกมันเป็นเส้นเลยดูดิ โอ้โห เนี่ยเหมือนกองเนี่ยดีเชื้อดีกว่ากองอื่นแล้วนะ
ใช่เปล่า
เนี่ย
สาธุแมงขาดไปซะ เสียเยี่ยวไปซะ97056นะฮะ
นี่มันสองกว่าแล้ว
กัด
ต้องถอยได้ปะถอยปะ
เราไม่ต้องกัดอยู่
มันสองฝานะ
กัดอยู่
มันไม่เชื้อมันไม่หายเชื้อไอ้เปีย ไอ้สากลอยหมดแล้ว
เชี่ยอะไรวะ
ใช่ปะไอ้โฉม
ไม่รู้ปลาอะไร
ไอ้ช่อน
เอาตัวแบนๆพอ
ไรกอปะ
ไอ้กอวิ่งเหรอ
ว่าอินซีได้อินซีชัวร์
อินซี ชัวร์ช่อนนะ ปลาอะไรวะ
ไอ้โฉมไอ้เปีย
ดำปืดมาแล้วมึงเอ้ย เชื้อพื้นไง เชื้อพื้นไง หกกะลีอะไร ตัวอะไรเนาะหนักอยู่นะเนี่ย
ไอ้โฉม
ดูไปดูไปดูไป ช่อนเหรอถ้าช่อนมันต้องพาดกองเลย
ไม่ได้หรอก โคตรแรงอ่ะ
เหรอ โฉม กูเหมาโฉมกี่ตัวเดี๋ยวนี้
หน้าหักมั่งหน้าอะไรมั่ง
โอ้โหหน้าหักบ้างเตาอ่ะ กูรอโฉมกี่ตัวเนี่ย นับไม่ไหวเลยนะ หน้าหักบ้างหน้างอบ้างอ่ะ
หักบ้างหน้างอบ้าง
ดีนะครับ จิกแสบ จิกแสบแดกสะบัดครับ แล้วบอกกัดไม่ใช่กัดโคตรแรงอ่ะ
แต่คนแรงกัดแรงจริง เล่นนี่นะ ก็มากัดนะอย่างเงี้ย
สาธุแมงขาดไปซะ เสียเยี่ยวไปซะ 97056นะฮะ
นี่มันสองกว่าแล้ว
กัด
ต้องถอยได้ปะถอยปะ
เราไม่ต้องกัดอยู่
มันสองกว่าแล้วนะ
กัดอยู่
มันไม่เชื้อมันไม่หายเชื้อไอ้เปีย ไอ้สากลอยหมดแล้ว
เหี้ยเอ้ย
น่าจะเหมือนกันมั้งเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นดีกว่าว่ะ อันนี้หนีไปเลย ไม่เอา